สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาทำออมสินนะ ออมสินนะ ไปผ่าก่อนนะ ผ่าแล้วนี่ผมกดไปข้างแล้ว ผมลืมไปว่าจะ ถ่ายคลิปแล้วก็ปาด หยอดเหรียญนะ นี่จะต้องผ่าแบบนี้ ผ่าแบบนี้นะ ผ่าเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาลนไฟเพื่อจะพับ เดี๋ยวมาลนไฟนะ เราก็ลนไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน มันอ่อนเอง แต่มันจะร้อนนะ เราต้องหาผ้าเตรียมผ้าไว้กด ไม่ต้องซื้อ แบบเนี้ยดีมาก ผมว่าจะแกะ แกะอันนั้นไงมันเต็ม เดี๋ยว แล้วจะเอานี่ใส่ จะใส่แบงค์ เนี่ยลนลนนานเกินไปมันจะไหม้นะ เราต้องลนไวๆ มัวแต่คุยไง ต้องหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย เดี๋ยวมันอ่อนเอง หมุนหมุนอย่างเงี้ย กำลังอ่อนนะ เนี่ย อ่อนละ เราต้องหมุนไปเรื่อยนะ ถ้าไม่หมุนมันจะไหม้ เนี่ย อ่อนแล้วนะ แล้วผมจะกด ใช้เตาแก๊สก็ได้นะ ทับไปสามก่อนนะ เนี่ย มันจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทับสามก่อน แล้วก็อันหลังก็มาทับสาม เนี่ย เราทับเสร็จแล้วนะ เรากดอย่างนี้แล้วเราก็ กลับ กลับขึ้นนะ เห็นไหม นี่ นี่รูใส่นะ เนี่ย นี่ นี่ นี่จะเป็นรูที่ปาดใส่ ใส่ตัง เรากด กดไว้งี้จะให้มันเย็นนะ เราก็จะเอาหินมาทับ เอาดินมาทับ มาทับอย่างเงี้ย เพื่อจะให้มัน พื้นมันตั้งได้ มันจะเสมอกันแปะ กดลงไปหน่อย เนี่ย มันสามารถตั้งได้เลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่คืนตัว ตั้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันคืนตัว ถ้ามัน นั่นแล้วมันจะแข็งตัว ไม่ใช่คืนตัวนะ แข็งตัว แข็งตัวเราก็ตั้งได้เลย